ข่าวกีฬา Spring News วันนี้มาเริ่มกันที่ศึกมวยชิงแชมป์โลก ไอบีเอฟ รุ่นฟลายเวท รายการ Shadow at Sands คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทครั้งที่ 3 ระหว่างเจ้าเพชรอำนาจเกษตรพัฒนาเจ้าของตำแหน่งชาวไทย กับซู ชิ หมิงผู้ท้าชิงจากจีน ที่สังเวียนโคไทอารีนาเวเนเซียรีสอร์ทเขตปกครองพิเศษมาเก๊าสาธารณรัฐประชาชนจีน เริ่มการชกได้แค่ยกที่ 2 มีเหตุการณ์สำคัญจากจังหวะที่ทั้งคู่แลกหมัดสู้กัน แต่อำนาจโดนเกี่ยวขาล้มลงไปทำให้กรรมการเข้ามานับแบบค้านสายตาแฟนมวย หลังจากนั้นอีก 10 ยกต่อมาเป็นทางอำนาจที่ทำได้ดีกว่า อาศัยจังหวะดักต่อย ขณะที่นักชกชาวจีน ถึงแม้จะเดินเข้าใส่ แต่ก็คลำเป้าเน้นๆไม่เจอ ครบ 12 ยก ปรากฏว่าผู้ตัดสินข้างเวทีทั้ง 3 คน ตัดสินให้อำนาจเป็นฝ่ายชนะคะแนนซู ชิ หมิงแบบเป็นเอกฉันท์ 3 เสียง 116-111 เท่ากันหมดทำให้อำนาจป้องกันแชมป์โลก ไอบีเอฟ รุ่นฟลายเวทไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่
And still IBF flyweight champion of the world, still undefeated, Amnat Ruenroeng.
จากนั้นในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าเพชรอำนาจเกษตรพัฒนากำปั้นขวัญใจชาวไทย ก็ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางสื่อมวลชนและแฟนมวยที่ไปให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ทั้ง 12 ยกเนี่ยเพชรมั่นใจในยกไหนครับว่าเราต้องชนะแน่
จริงๆแล้วผมเลยยก6ไปครับ เราเริ่มมั่นใจครับ เริ่มรู้สึกว่า เขาเริ่มไม่กล้าออกหมัดแล้ว เพราะเขาเดินเข้ามาเขาจะโดนหมัดแย็บผมก่อนตลอดนะครับ แล้วเขาก็ผมคิดว่าเขาวันเมื่อวานที่เขาต่อยเขาคงเก่งไปหน่อยด้วยครับเขาไม่เหมือนตอนเขาต่อยสมัครเล่นเลยครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยหน่อย
ครับผมก็ ขอขอบคุณครับแฟนมวยชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจไปนะครับ ใน ดูอยู่ที่บ้านหรือที่ไปที่บินไปดูที่เวทีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ผมคิดว่าทุกแรงใจนะครับ ถึงผมหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะนำเข็มขัดเส้นนี้กลับมาครับ วันนี้ผมทำแล้วครับ ผมขอบคุณครับ
ไป